ทั้งสี่ท่านหลายท่านฟังแล้วเป็นยังไงคะวิสัยทัศน์แต่ละท่าน รู้สึกว่าพี่ภาสกรนี่จะรีบพูดมากเลยสามนาที ไม่รู้ว่าท่านจะรีบไปไหนเหมือนกันแต่ฟังแล้วหนูอยากจะขี่รถขสมกฟรีค่ะ จังหวัดชลบุรีนะคะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะเราจะมีแจกนะคะบัตรให้กับทุกๆท่านเลยนะคะไปแจกแล้วท่านจะเลือกใครนะคะไม่ว่าจะเป็นพี่ภาสกรนะคะพี่กรมีดีนะคะพี่ภาสกรแล้วก็น้องอิทธิพลแล้วก็ท่านดรวิเชียร ให้อยู่ในใจนะคะตัวเองเลือกตัวเองได้นะคะให้อยู่ในใจแล้วก็เดี๋ยวเอามาใส่ในขันนะคะแล้วเราก็จะมา แล้วเราก็จะมาเปิดกันที่นี่นะคะว่าจะเลือกใครเป็นคือจะต้องแปลทั้งหมดแล้วก็
แจกเฉพาะรุ่นแปดนะรุ่นอื่นไม่แจกนะ
เฉพาะห้าลงสองใบนะคะ ได้แค่ใบเดียวนะคะได้แค่ใบเดียวแล้วก็ได้ใบเดียวนะคะ
คุณแกงคุณแกง
ค่ะ
รุ่นเจ็ดที่นั่งแทรกอยู่ไม่ต้องแจก
รุ่นเจ็ดไม่ต้องแจกรุ่นเจ็ดไม่ห้ามลงนะต้องรุ่นแปดเท่านั้นนะคะคณะกรรมการรุ่นเจ็ดห้ามลงนะคะลงไม่ได้
ไม่ต้องครับไม่ต้องเขียนแค่เลขครับ
เขาเซ็นไว้แล้วเนี่ย
ส่งในขันได้เลยค่ะนะคะหรือว่าให้น้องเขาเดินไปก็ได้นะคะเรียกได้เลย
ครับ ประชาธิปไตยนะฮะอยู่ในมือท่านแล้วนะครับหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงนะครับท่านรู้นะครับกลุ่มของท่านมีใครบ้างเพื่อนของท่านมีใครบ้างท่านดูเอานะครับหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงอย่าให้ใครเอาเสียงผีมาได้นะครับ
คณะกรรมการรุ่นเจ็ดอย่าลงกับเขานะคะเราไม่มีสิทธิ์ลงค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเดินไปรับเดินไปรับใจเย็นใจเย็น
ผู้สมัครเนี่ยต้องลงตัวเองได้ด้วยนะเหมือนเราลงสสเรานี่แหละลงตัวเราเองได้นะ แต่ก็ใบเดียวได้เหมือนกันห้ามสองใบ ค่ะ ค่ะเขียนเบอร์เขียนเบอร์อย่างเดียวค่ะ เขียนเบอร์ที่ท่านชอบหรือว่าเขียนชื่อที่ท่านใช่ก็ได้ค่ะถ้าบางคนทำไมจำไม่ได้นะเขียนชื่อก็ได้ ค่ะ คุณภาสกรนะคะต่อไปค่ะเบอร์ที่หนึ่งค่ะท่านดรวิเชียรนะคะ เบอร์ที่สองคุณกรณ์มีดีค่ะเบอร์ที่สามน้องอิทธิพลสุขแป้นเบอร์ที่สี่พิพัฒกรบัววิจิตรค่ะ เอาใส่ลงขันนะขันขาวนี่แหละ นะหนูว่าหนูจะเอาบาตรมาด้วยนะบาตรที่วัดนะ นะคะ รักใครชอบใครก็ลงเลขไปเลยก็ได้หรือถ้าไม่รู้จักชื่อก็เขียนชื่อไม่ถูกนะคะ
ครับท่าน บางท่านอาจจะสงสัยนะครับคนที่ถือขันอยู่นี่เป็นใครเพิ่งไม่เคยเห็นหน้าเพิ่งจะมาจริงๆแล้วท่านคณะกรรมการเนี่ยเขาเตรียมไว้ให้คู่กับผมนะฮะคอยคอยควบคุมเวลาถ้าใครพูดเกินเวลาสองคนนี้จะเดินเข้าไปหาแค่นั้นเองนะครับ น้องโดโน่ครับนะครับน้องโดโน่รุ่นเจ็ดนะครับ
เดี๋ยวเราเราได้นะคะคณะกรรมการนะคะ รู้สึกว่าการอบรมประชาธิปไตยเนี่ยถึงสิบรุ่นเนี่ยจะ จะมาตั้งคณะเป็นอะไรดีนะ นะเป็นเป็นโต๊ะสองเราได้เนาะเป็นดนตรีของเราได้นะทุกรุ่นมารวมกันเลยนะ เอาน้องโนโน่
ขอโชว์วิสัยทัศน์นิดนึงได้ไหมนิดเดียวสั้นๆ
ได้ค่ะอ่ะได้ค่ะ
ผมอยากให้ทั้งสี่ท่านเป็นคณะกรรมการชุดนี้เลย
ให้ทั้งสี่ท่านเป็นคณะกรรมการชุดนี้เลย
เออรุ่นแปด
ทั้งสี่ท่านนี้เลยใช่ไหมคะทั้งสี่ท่านเนี่ย
เพราะว่าเก่งทุกคน
เขาเป็นรองประธานอยู่แล้วนะ
ต้องบอกไว้ก่อนว่าเขาเป็นรองประธานโดยตำแหน่งเลย
เขาเป็นรองประธานในตำแหน่งอยู่แล้ว
แล้วประธานแล้วประธานจะได้
ก็คือจะมีประธานคนหนึ่งนอกนั้นก็เป็นรองประธานทั้งหมดนะคะที่อยู่ตรงนี้
ยังไม่ได้เลือก
ค่ะ
ไม่ได้เลือกเลย
ค่ะห้ามลงสองใบนะคะถ้าครบแล้วเดี๋ยวเรามาดูรายชื่อกันว่ามีเบอร์อะไรนับคะแนนนะคะ
แจกแจกหรือยัง
มีใครยังไม่ส่งมีไหมครับ เดี๋ยวเราลงขันแล้วก็หมดสิทธิ์แล้วนะครับ หมดแล้วนะครับหมดเวลานะครับ
ปิดหีบนะฮะปิดหีบ
หมดเวลาปิดหีบแล้วนะคะบ่ายสามโมงตรงเป๊ะเลยนะคะเดี๋ยวเราจะเชิญใครเป็นประธานท่านหม่อมนะคะ
นี่ครับพี่หม่อมนะครับมาเป็นประธานครับ
ขอเรียนเชิญพี่หม่อมนะคะมานั่งเป็นประธานให้หนูหน่อยค่ะพี่หม่อมขา นะคะแล้วก็ว่าการเลือกตั้งนี่โปร่งใสนะคะแล้วเราแล้วก็ นะคะขอเชิญท่านรองต้นกับน้องต๋อมแต้มเลยค่ะมามากลางมามาขีดเลยเดี๋ยวเรามา ค่ะ อ่านนะคะให้ใครนับเดี๋ยวประกาศเอง
นี่แหละฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขีด
ค่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มนับคะแนนกันแล้วนะคะ
ให้ ให้พี่หม่อม แล้วก็ส่งให้น้องน้องตรง ครับถึงเวลาอันเล้าใจ
เบอร์สี่ค่ะเบอร์สี่ค่ะ
เบอร์สี่มาแล้วครับเบอร์สี่ อ่าอ่าอ่า อย่าอย่าบังอย่าบังกล้อง
ต่อไปเบอร์สองนะคะ
อ่า
เบอร์สองค่ะ
เบอร์สองอ่าครับผมต้องอย่างนี้ครับ ซ้ายขวาอะไรอย่างเงี้ย
ต่อไปเบอร์สองอีกค่ะ
เบอร์สองมาแล้วครับ
เบอร์สองอีกค่ะ เบอร์หนึ่งค่ะ เบอร์หนึ่ง
อ่ามาแล้วครับเบอร์หนึ่งมาแล้ว
เบอร์สามค่ะต่อไป
อ่ามาแล้วครับเบอร์สามตามมาติดๆครับ
เบอร์หนึ่งค่ะ
อ่าเบอร์หนึ่งตามไล่หลังมาแล้วครับ
เบอร์หนึ่งค่ะเบอร์หนึ่ง
อ่า ลดหายใจต้นคอเลยครับตอนนี้
เบอร์สี่ค่ะ
ไม่ยอมไม่ยอมเบอร์สี่ไม่ยอมไม่ยอม
เบอร์สองค่ะ
อ่าเบอร์สองทิ้งโค้งแล้วครับทิ้งโค้งแล้วครับ บัตรเสียหรือเปล่าครับเนี่ยมีการกาเนี่ยเขาไม่เสียนะครับโอเค
เบอร์สี่ค่ะ
อ่าเบอร์หนึ่งไม่ยอมต่อไม่ยอมครับ
เบอร์สองค่ะ
ไปแล้วครับหนึ่งแพ็คครับเบอร์สอง
เบอร์สองค่ะ
หนีไปอีกแล้วครับแพ็คที่สอง
เบอร์สองค่ะ เบอร์หนึ่งค่ะ
เบอร์หนึ่งมาตามมาแล้วครับอันดับสองมาแล้วครับ
เบอร์สี่ค่ะ เบอร์สองค่ะ เบอร์สองจะเข้าวินแน่
เฮ้ทุกเบอร์
เบอร์สองค่ะ
แพ็คที่สองกำลังจะมาแล้วครับเบอร์สอง
เบอร์สี่ค่ะ เบอร์สองค่ะ
โค้งที่สามมาแล้วครับโค้งที่สาม นะฮะตอนนี้ กำลังเข้าโค้งที่สามแล้วครับ เหลืออีกสิบโค้งนะ
เบอร์สองค่ะ เบอร์สองค่ะ เบอร์สามค่ะ
อ่าเบอร์สามมาแล้วน้องน้องมาแล้ว เบอร์สาม
เบอร์สองค่ะ เบอร์หนึ่งค่ะเบอร์หนึ่ง
เหลืออีกพันกว่าใบครับไม่ต้องห่วง
เบอร์สามค่ะ เบอร์หนึ่งค่ะ เบอร์สี่ค่ะ เบอร์สองค่ะเบอร์สอง สองอีกแล้วค่ะสอง สี่ตามกันติดติดสี่
สี่ตามมาติดๆครับสี่ตามมาติดๆ
เอ๊ยยังไงสงสัยจะเบอร์สองสองอีกแล้วค่ะ
เบอร์สองมาอีกแล้วเบอร์สอง
สองอีกแล้วค่ะ
อ่ะ สองอีกแล้วครับสองเดี๋ยวไม่แน่นะครับอาจจะเครื่องฮีตตอนโค้งที่สี่ครับ
สองอีกค่ะ สองอีกค่ะ
โอ้โห
คืนนี้โดนแน่ๆเบอร์สองเลี้ยงเลยคืนนี้
สี่ค่ะสี่
อย่าดีใจไปนะครับเบอร์สองฮะ ฮะคืนนี้อาจจะเสียตัวได้นะครับคืนนี้
เบอร์สองค่ะ สายงวดนี้เบอร์สองแน่
วันนี้เบอร์สอง อย่าลืมนะครับพอได้แล้วเอารองเท้าอีกข้างไปให้ด้วยนะ
เบอร์หนึ่งค่ะ หนึ่งค่ะหนึ่งค่ะ
อ่าหนึ่งไม่ยอมหนึ่งไม่ยอมครับดรวิเชียรไม่ยอม
หนึ่งอีกใบสาม
ครับมาแล้วหนึ่งมาแล้วหนึ่งมาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับติดติดกันเลยครับ หนึ่งไหมครับ
สองค่ะ
สองสองไปแล้วครับแม่
สองไม่ยอมแพ้มาใบแล้วนะคะสองอีกใบแล้วค่ะ
สองสอง สอง สองมาอีกแล้วครับใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับโค้งสุดท้ายครับ
สี่สี่ตาม
อ่ะสี่มาครับสี่มาเหมือนกันครับอ่าเริ่มเริ่มเฉลี่ยแล้วครับใกล้แล้วครับ
อ่าสามโผล่มาแล้วค่ะ
อ่าสามโผล่มาอีกแล้วครับนี่ครับมาแล้วครับอย่าเลยบอก
อ่าสามมาอีกติด
อ่าสามมาอีกแล้วนี่เห็นไหมครับผมบอกแล้วว่าอาจจะมีเครื่องฮีท
สามมาแล้วสาม
สามมาอีกแล้วครับนี่สามมาอีกแล้วนะเห็นไหมครับ
สามใบแล้วนะคะ สามสี่ใบแล้ว
สามสามมาอีกแล้วครับนี่เห็นไหมฮะเป็นไงครับผมบอกแล้วอย่าดูถูกสามครับสามมาแล้วครับนะ
สามห้า
อืม
สามหกใบแล้วค่ะ
สามหกใบผมว่าผมว่าเขียนเบิ้ลหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวก่อน
สี่ค่ะ
อ่าสี่ครับมาเห็นมามาแล้วครับมาแล้วครับ
อ่าสี่บ้านอีกแล้วนะคะ
ห้าสี่ครับสี่มาแล้วนี่ครับไม่ยอมเห็นไหมครับ
สี่บ้านอีกแล้ว
อ่าสี่มาอีกแล้วครับเบิ้ลอีกแล้วครับนี่ครับนี่คือประชาธิปไตยครับ
หนึ่งค่ะนี่หนึ่ง
อ่าหนึ่งครับเห็นไหมครับ
สี่ค่ะ
อ่าสี่มาแล้วครับ
สี่บ้านค่ะสี่บ้าน
อ้าวสี่เบิ้ลนะครับ
สองไม่ยอมแพ้นะคะสอง
สองไม่ยอมสองไม่ยอมสตาร์ทเครื่องติดแล้วเมื่อกี้หลับแถวไหนไม่รู้
เอาสามไล่มาติดติดค่ะ
อ่าสามก็ไล่มาแล้วครับ
เอาสี่สี่วิ่งตามมาแล้วค่ะ
ไกลแล้วครับไกลแล้วครับสี่มาแล้วสี่มาแล้วครับนี่ครับเกียร์ห้ามาแล้วเกียร์ห้ามาแล้วสี่
สี่ double วิ่งตามมาแล้ว double นะคะสี่ อ้าวสี่ตองแล้วค่ะตองแล้วค่ะสี่ใบค่ะ
สี่มาอีกแล้วครับ สูสีมากครับ เหลืออีกประมาณห้าหกสิบใบครับท่านพี่หม่อมลุ้น ครับอย่าอย่าให้ออกเบอร์ห้านะครับพี่หม่อมครับ ถ้าออกเบอร์ห้ากกตล้มเลยนะครับ
ไปนะคะ
ไหนใครเชียร์เบอร์อะไรเอ่ย สองและสี่ค่ะ
สองกับสี่ครับอ่า สองกับสี่ครับเลขที่ออกนะครับสองกับสี่นะครับ
ผู้ใช้สิทธิ์ทั้งหมด หกสิบสองท่านนะคะ หกสิบสองท่านเราบวกแค่ได้หกสิบสองใบนะคะ
ได้ไหมหกสิบสอง สามสิบสี่สี่สิบสี่ห้าสิบสี่ห้าหกสิบสองครับ
หมายหมายเลขที่ออกเบอร์หมายเลขที่ออกเบอร์อะไรนะคะที่นำที่มาวินหมายเลขอะไรคะ
สี่สิบสี่ ห้าสิบสี่หกสิบสอง
มาวินหมายเลขสองค่ะ
อ่า
ครับ
หมายเลขสองนะคะมาวินเป็นผู้ชนะค่ะหมายเลขสองค่ะยินดีด้วยนะคะยินดีด้วย
อ้าว โชว์ตัว โชว์ตัวโชว์ตัว
ท่านประธานกกตได้ประกาศแล้วนะครับว่าหมายเลขสองได้รับเลือกตั้งนะครับไม่โดนใบแดง อย่าลืมนะฮะ
อ่า
อย่าลืมรองเท้าอีกข้างที่พี่สัญญาไว้นะครับ
อ่าแล้ว
ตอนไปหาเสียงให้ไว้ละข้างหนึ่ง
แล้วแล้วอย่าลืมที่ที่ได้ที่ได้อ่า รับหน้าที่ที่จะปฏิบัติงานให้กับท่านอาจารย์ทั้งหลายอย่าลืมนะคะ
ครับ ขอบขอบขอบคุณ ขอบคุณท่านท่านหม่อมมากนะครับ
ค่ะเดี๋ยวช่วงนี้ขอกราบขอบคุณท่านหม่อมด้วยนะคะที่มาเป็นพยานแล้วก็เลือกตั้ง
ข่าวดีได้เลือกตั้งนะ ข่าวร้ายงานเลี้ยงคืนนี้ขาดเหล้ากับเบียร์
ขอเรียนเชิญท่านประธานนะคะรุ่นที่เจ็ดนะคะจะมาบอกว่าจะให้อาจะให้แนวทางของรุ่นที่แปดเป็นอย่างไรนะคะขอเรียนเชิญท่านประธานค่ะ
ยี่สิบสี่กับสิบแปด